ใครหลงเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะจ๊ะ และ อี พี นี้ผมตัดให้กระชับขึ้นเพราะ อี พี ที่แล้วผมคิดว่ามันยืดเกินไป เริ่มเช้ามาเนี่ย ดรเบคอนก็ให้เรดาร์เรามาและให้เราไปดูว่าที่ mark ของเรดาร์นี้มันคืออะไร แต่ผมเพิ่งสังเกตว่าชุดผมยังไม่ได้อัพ ก็กะจะจับปลาแล้วขึ้นไปก่อน
โอ้ย แตกใส่หน้ากูทำไมนี่
พอขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ย มันก็มีตัวละครใหม่ปรากฏขึ้น
เออ คนเยอะดีหนอไม่เหงาเลย
เขาชื่อซาโต้ แล้วเขาก็แนะนำให้รู้จักมาริงกา เอาง่ายๆเหมือนโปเกเด็กในโปเกมอนอะว่าเราจับปลาตัวนี้ไปหรือยังประมาณนี้ พออัพชุดเสร็จเนี่ยผมก็ดำน้ำไปตามเรดาร์ ซึ่งไปเจอถ้ำที่ก้อนหินทับอยู่ ดรเบคอนเนี่ยก็ให้เราขึ้นเรือไปก่อน แล้วไปปรึกษาคอบบ้า หลังจากคุยกับดรเบคอนเสร็จเนี่ย เดฟก็ได้ยินเสียงแปลกๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาปรึกษาคอบบ้า คอบบ้าก็บอกวิธีการทำลายก้อนหินที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการระเบิด และคอบบ้าก็วานเราไปหาชิ้นส่วนโดรนที่ใต้ทะเล และเขาจะหาระเบิดมาให้เรา แล้วก็ตัดมาที่ร้านเลยละกัน ซึ่งพนักงานคนแรกของร้านเราคือคุณเคียวโกะ
เคียวโกะ เส้น
ซึ่งเคียวโกะเนี่ยมีหน้าที่เสิร์ฟเราก็แค่รินชากับเช็ดโต๊ะ บอกตามตรงเลยสบายขึ้นเยอะ
ชิปคอมพิวเตอร์ โอ้ ระดับบอสแล้ว เพิ่มเมนูใหม่ โอเค ต้องใช้เมนูพนักงานในครัว เพิ่มปริมาณวาซาบิ เพิ่มของตกแต่ง สิบสองอันเลยเหรอ
ว่าถัดมาเนี่ยผมก็ลงมาดำน้ำแล้วก็เจอโลมาตัวเดิมเลย แต่ก็ไม่เห็นโลมาสีชมพู ก็แสดงว่ามีเรื่องให้เราช่วยอยู่เลย
เวทเยอะเกินครับ ทำไม่ทันครับ ใครจับ ใครจับน้อง
ซึ่งเราไม่ปล่อยให้น้องโดนจับไปแน่นอน เราก็ต้องช่วยน้อง
น้องก็จะน่ารักจับน้องทำไมเออ
ซึ่งน้องก็ตอบแทนด้วยทองคำแท่ง
ทองแท่งเย็ดเข้ โลไม้ทองแท่งกู
ซึ่งตอนนี้ quest เราก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวตัดชึบตัดชึบเลยนะ
ไอไม่ได้มองนี่ อย่าผลักกู ชิบหายแล้วไอ้นี่มันโลภไง ไม่สีฟ้าเสร็จแล้วดิ quest สองอันเลย มาจับปลากันดีกว่า น้อง
และเอลลี่ก็โทรมาหาเรา และแนะนำให้เรารู้จัก Eco Watcher เป็นแอปในมือถือ เอาง่ายๆเป็น quest เสริม ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมไปแตะแล้วกัน แล้วก็ได้ของจากคอบบ้า
โอเค เพิ่มถังอากาศ อ๋อ นี่เอาน้ำหนัก เอาเลย เอาดิ อัพโดยไม่ต้องสน
ถ้าเล่นเกมไปสักพักไม่มีอะไรทำเนี่ยผมมานั่งเก็บไอ้เหี้ยนี่ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันแล้วกัน
นี่ไหม
ที่ผมเอา cutscene บันโชมาใส่เนี่ย เพราะผมต้องการหา cutscene อันหนึ่งอยู่
อันนี้ก็ยังไม่ใช่ แต่ก็เทพเหมือนกัน ผมขอคารวะคนทำเกมนี้เลยอะ วันที่หก วันนี้อากาศแจ่มใส โอเค ด็อกเตอร์เบคอน
ตอนนี้ดอกเตอร์เบคอนก็มาตามงานเราแล้ว เพราะตอนนี้เราได้ระเบิด เราก็ต้องกลับไประเบิดจุดเดิมที่เราเข้าไม่ได้
จะถอยไกลระเบิด วีดบึ้ม
พอเข้าไปเนี่ยเราก็เจอโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่อยู่ใต้ทะเล
ว้าว โถงจารึกของชาวทะเล ให้เราถ่ายรูปสินะ
เราก็สังเกตเห็นกำไลวงหนึ่ง ก็น่าจะเป็นของ quest เนี่ยแหละ
หืม
พอขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ย ดอกเตอร์เบคอนก็เอาของไปวิจัยต่อ ตัวอะไรโผล่มาอีกแล้วเนี่ย
ใครอีกเนี่ย เชฟปู
เอาง่ายๆเป็นแก๊งอนุรักษ์ทะเลที่เขาได้ยินเสียงระเบิดแล้วเขาก็มาที่นี่ ซึ่งหัวหน้าก็คือจอห์นวัตสัน จำชื่อเขาไว้เดี๋ยวเราได้เจออีกแน่ พอเคลียร์เรื่องเสร็จผมก็กลับมาที่ร้าน
ใครมาอีก อะไรคะเงี้ยเหรอ วี พี ปรากฏตัว วินเซนต์เจ้าแห่งอะไรอะ
ไรกันไงก็เหมือนเจ๊ก่อนนั้นที่จะมาชิมอาหาร ซึ่งบันโชเนี่ยก็ขอเวลาสองวันเพื่อเตรียมวัตถุดิบ
โอเค สลายพวงองุ่นแล้วก็แมงกะพรุนจุดขาว ความลึกระดับร้อยเมตร
ตอนนี้ก็รับทราบภารกิจใหม่แล้ว ซึ่งวันนี้ขายได้หกร้อยสี่สิบสี่บาท
เจ้าที่เปิดร้านมา เอ่อ ฮะ ปลาหมึก ยักษ์ ผมต้องสู้กับไอ้นั่นใช่ไหม
วันที่เจ็ดเป็นวันที่ฝนตก
ผมอยากเจอกันทีนึงอ่ะ มันไม่ให้ผมเจอสักที
ดอกเตอร์เบคอนก็บอกเขาศึกษากับรายนั้นเสร็จแล้ว ซึ่งเขาก็ให้เรามา
เอเซรี่เหรอ กำไรชาวทะเล
เอาง่ายๆเป็นเครื่องประดับที่จะทำให้เรามีชีวิตต่ออีกหน่อยตอนออกซิเจนหมด หลังจากนั้นเราก็โทรหาดับเพื่อเราต้องการไฟฉายคาดหัว เพื่อเราจะดำไปใต้ทะเลลึกได้
น้ำหัวอะไรนะครับ แล้วสั่ง figure รีอาจังรุ่น Limited Edition ไป
เอาง่ายๆดับสั่งโมเดลไปแล้วยังไม่ได้ เลยวานให้เราไปตามหาหน่อย มันอยู่ใต้ทะเล เพื่อแลกกับไฟฉายคาดหัว
โอเคเจอแล้ว
ซึ่งตอนนี้เราก็เจอเรียจังแล้ว แต่ก็มีมือปริศนาหลังจากนั้นเราก็ต้องไปตามหาลีอาจังให้ดับ คือกูต้องสู้ไง
ปูมันใหญ่กว่ากูอีกนะเด้อแต่มาลึกขนาดนี้ขอจับปลากลับไปสักตัวสองตัวได้ What the fuck man ถึงไม่มีปืนอะขอไปเติมออกซิเจนก่อนนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาไปเติมออกซิเจนก่อน ไหนไหนไหน มามามาต่อ มาต่อ ยกสอง ยกสอง มาดีวะ โอ้กูขึ้นไปได้ไหมอะ มันมีไอ้ลมเพลมพัดอยู่อะ
พอขึ้นมาดับก็ให้เครื่องตัดใต้น้ำเราเพื่อให้เราไปช่วยลีอาจัง ไม่ห่วงกูเลยห่วงแต่ลีอา ซึ่งเราเรื่องไปได้เราก็ต้องไปช่วยลีอาจัง ผมลืมใส่มาให้ดูแต่ผมเตรียมของให้หลายครั้งแล้วนะ ซึ่งแน่นอนผมได้ปลามาเยอะแล้วผมเอามาตีบวก แล้วก็เจอ cutscene ที่ผมรอคอยแล้ว
ได้แล้ว
Cutscene เกมนี้มาดีทุกอันแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุด ตอนนี้ก็เห็นสิ่งที่เราอยากเห็นแล้ว ไปเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอดีกว่า
มินิเกมงี้ด้วยเหรอ
เกมนี้มินิเกมเยอะมาก เห็นในแอปมือถือไหม มันก็มีมินิเกมให้เล่นนะ
Perfect อืม โอเค ชิบหายกูไม่ได้อ่านข้างบนกูอ่านแต่ข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวปังเอ่อออกซิเจนหนึ่งกระสุนหนึ่ง ปืนอีกหนึ่ง ออกซิเจน <laughs> มึงจะไม่ให้กูคิดได้ไงว่ามันไม่ใช่บอสอ่ะ ดูมึง เล่นแจกของกันซะขนาดเนี้ย อืม หวัดดี โอ้นอนด้วยกันน่ารักเชียร์ เฮนสควิด
ซึ่งตอนนี้มีหน้าที่เดียวที่เราทำได้คือสู้
กลับมาก็ดีกลับมาก็ดี เติมกระสุนไกลก่อนเติมกระสุนไกลก่อน โอเคโอเค เอาไปเครื่องดำน้ำสองอันไว้ ข้างล่างกับข้างล่างไม่เกี่ยวเรา อันนี้ฟึบฟึบ กูยิงไกล
ผมนึกว่ามันตายแล้ว ผมเลยเข้าไปใกล้ แต่ผมโดนหลอก
โอโอ รีบเอาตอนเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ กูไม่อยากไป เอ้ยไม่เอาไม่เอา ขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่ง กูจะลืมตาขึ้นมา ลืมลืมตาขึ้นมา โอ
รอบนี้ถือว่าผมโชคดี
้
ผมได้ปืนไรเฟิลมา มันยิงไกลและยิงแรงมากๆ
ใครอ่ะ อ๋อ ที่โดนปลาหมึกจับก่อนหน้านี้ น้ำอะไรขาวๆอ้วกอ้วก
ตอนนี้เราก็ช่วยลีอาจังเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถมได้หมึกยักษ์ไปให้บัญโชทำอาหารด้วย
มาโชน่าจะชอบนะ มาโชแดกหมึกยักษ์บ่ นี่อาจัง โอเค
ตอนนี้ผมก็ได้ไฟฉายคาดหัวแล้ว สามารถลงไปที่ลึกๆได้แล้ว
นี่อยากได้เนี่ย ถึงกระสุนมันน้อยแต่มันแรง มันไกล มัน ว้าว
ซึ่งเราก็โทรไปบอกบัญโชว่าเราจับปลาหมึกมาได้เยอะมาก ซึ่งบัญโชก็ปิดร้านเพื่อจะมาปาร์ตี้
โอเค เราได้กินเลี้ยงละ เดี๋ยวก่อนจะลาส่งแขก วี ไอ พี ไปก่อนละกัน บ๊ายบาย อ้าว ใครส่องวิ่งเนี่ย What โอ้ จะไม่ให้พักผ่อนกันเลยหรือยังไงครับเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันที่อะไรคังเงจะมาเยือนร้านดรเบคอนที่แฮงจากปาร์ตี้เมื่อวาน แล้วมาเตือนเราให้อัปเกรดชุดแล้วก็ลงไปตามเรดาร์เหมือนเมื่อคืนพี่แกจัดมาหนักเลยอ้วกลงทะเลไปเลย
โอเค เบคอน ดรเบคอน น้ำมันเป็นกองเลยนะ แต่อย่างใด อัพก่อน อ่า มีตังก็อัพอัพไป อ่า ร้านอาวุธ อันนี้ อยากได้เนี่ย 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 มันต้องเก็บเยอะ
ซึ่งผมลงมาเจอคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้คุณก็รู้จัก จอห์นวัตสัน เขาเห็นอ้วกบนทะเล คิดว่าเราเป็นคนทำ แต่เราไม่ได้ทำ
กูไม่ได้อ้วก What the fuck ปืนที่มึงเตรียมมาเมื่อคืนไม่ได้ยิง กูไม่ได้ทำอะไรเลย กาซัดหนึ่งหนึ่งได้มา มาเดี๋ยวว่าจอห์นวัตสัน เอาไม่ใช่นี่ดิ เอาเว้ย กูก็ กูก็เก่งวาโลเหมือนกันแหละ เอาเฮียยิงว่าว สะโมไว้ว่าเก่งวาโล อะไรกัน ทีสุดท้ายก่อนเก็บกัน เอ้ย ยังจะโดนอีกเหรอ มึงเป็นใครเนี่ยโดนปืนยิงไม่ตายเนี่ย
ไม่รู้จะเจอเฮียแกในอนาคตหรือเปล่านะ เฮียแกก็ไปแล้ว
น่าจะโดนหมึกแดกเนาะมึงเนี่ย
หลังจากนั้นผมก็ดำน้ำตามเรดาร์ที่ดรเบคอนให้มา
แสง ยู วี โอเค มึงให้กูลงมาทำไมเนี่ย กูลืมคิดไปเลยมึงให้กูลงมาทำไมเนี่ย ให้ที่ขุด โอเค
เราลงมาเราเจอมนุษย์เงือกซึ่งเหมือนเขาจะพยายามสื่อสารกับเราบางอย่างหรือเขากระวนกระวายก็ไม่รู้ หลังจากนั้นดรเบคอนให้เรากลับไปที่เรือ ตอนนี้เหมือนคอบบ้ากับดรเบคอนสุมหัวกัน ดรเบคอนก็อยากจะสำรวจแต่คอบบ้าเนี่ยอยากให้ที่นี่ดังเพื่อจะได้ขายซูชิได้เยอะๆจึงได้เสนอไอเดียเครื่องแปลภาษาไป แน่นอนว่าเราต้องไปหาของอีกแล้วพวกมึงคุยกันสนุกเลยถามกูบ้างก็ได้นะ
ซาโต้มาแล้วชิ กูเติมให้ ยิปปี ฉันเห็นการ์ดบอสเด้งขึ้นมาแต่ไปชี้ นี่นี่มัน หมึกมือมา
ซาโตชิเนี่ยก็มาบอกให้เรารู้จักการบอสซึ่งถ้ามาบอกเนี่ยบอสไม่ได้มีตัวเดียวแน่นอนไปต่อกันยาวๆเลยจ้า
หาแมนทิสหาไมโครโฟนหาแผ่นหิน
นั่นคือของที่เราต้องหาแต่ผมไม่ได้เอาที่ขุดไป ก็เลยไม่ได้ทำรอบนี้ยังไม่เสร็จนะ quest ระหว่างดำน้ำหาของนั้นก็เจอเรื่องอีกแล้ว แต่ละวันพันกว่าเรื่อง
ปะการังแปลกๆนั่นคืออะไร หมึก โอ้ คืออะไรอ่ะ
ดูเหมือนเดฟจะโกรธที่หมึกมาแตะใส่หน้าหลังจากนั้นผมก็ไล่ตามทาโกยากิไป ผมไม่อยากบอกมันหนีเก่งที่ผายเลย
หมีด้วย กูดเองเหรอวะ มีอะไรแปลกๆอยู่นะ โดนเหลี่ยม
เราโดนหมึกเหลี่ยมให้มาที่นี่ แต่เราก็ได้กำไรข้อมือกลับไป ก็ถือว่าโอเค ผมพูดตามตรง ผมไปไล่จับปลาจนลืมทำ quest อะวันนี้ก็ไม่ได้ quest อะไรเลย
ขึ้นไปแล้วก็ได้เดี๋ยว part หน้าแล้วกัน
ตามนั้นแหละครับ ภารกิจนี้ part หน้าแล้วกัน
อะไรนี่
กำไลนี้ทำให้เรา dash ได้ระยะสั้นๆ ซึ่งมันน่าจะจำเป็นตอนสู้บอสอะ
ยังไงดี ถ้าลูกค้าไปมาที่ร้านช่วยแวะมันแป๊บนึงได้ไหม ลูกค้าขี้โวยวาย
ซึ่งเมนูที่บันโชเตรียมให้หลายครั้งนี้ก็คือซูชิแมงกะพรุน
นี่ บันโช เปิดไข่มงนี่ โคตรเท่ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วรีบกินเข้าไปสิปรุงเรียบร้อยแล้ว โอเค <laughs>
ใครที่ได้กินอาหารฝีมือบันโชเนี่ยเสียอาการทุกคนเลย ซึ่งรายครั้งนี้ก็ให้คะแนนซูชิอยู่ที่ แปดสิบ คะแนน ถ้าถามอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหน มันอยู่นี่
ฉันมอบตู้เย็นให้กับนาย มีเบียร์ โอเค มึงหิวเบียร์สินะ
นี่ก็ถือว่าเสร็จเรื่องรายครั้งนี้ไปแล้วหนึ่งอย่าง เหลือลูกค้าที่บันโชบอกว่าทำตัวแปลกๆ ลุงเนี่ยเป็นนักดำน้ำเก่า ซึ่งเขาอยากกินแกงกะหรี่ปลาไหลมอเล่เพื่อรำลึกถึงวันวาน ซึ่งปลาไหลมอเล่เนี่ยมันอยู่ในซอกหิน มันไม่ยอมออกมา ซึ่งมันจะออกมาเฉพาะตอนคืนเท่านั้น ถ้ามีคนอยากกินเดฟก็ไปหาให้ได้
อัปเกรดปืน จะละไหลมอเล่ อืม แค่นี้แหละ ลุงอยากกินผมก็มาให้ หามาให้ได้ ตุ๊กตากูเพิ่มระดับแล้ว ระดับ
ซึ่งการจะทำแกงกะหรี่ปลาไหลมอเล่ได้ต้องเลื่อนระดับร้านก่อน
อืม อืม
ตอนนี้ร้านก็เป็นระดับ silver แล้ว
แกงกะหรี่ปลาไหลโมเล่ได้แล้ว รับรางวัลอีกได้ไหม ไม่ได้ แกงกะหรี่ปลาไหลโมเล่ สาไปจับมาเลยนะ บึม cutscene ดูไม่มีเบื่อจริงๆนะเกมเนี้ย เหี้ย ย้อนกลับไปเป็นเด็ก Epic ทุกครั้งเลยอะ
วันนี้สรุปยอดเลยละกัน วันนี้ได้หกร้อยห้าสิบห้าบาท
โอ้ ยากสุดๆ
ลุงออโต้เนี่ยก็แนะนำสถานที่หนึ่งให้เรารู้จักบ่อเลี้ยงปลา แล้วเอาปลามาเลี้ยงมาขยายพันธุ์มาเพาะพันธุ์ได้ ซึ่งก็สบายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องไปหา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้ามีอะไรอยากให้ปรับปรุงหรือแก้ไขก็บอกกันได้นะจ๊ะ คลิปนี้ไปเย้ว